การแจ้งความประสงค์ขอเข้าเขตพื้นที่ตำบลท่าโรงในสถานการณ์โควิด-19 สิ่งที่ควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางเข้ามาในตำบลท่าโรง ผู้ที่ไม่ติดเชื้อ หรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือเดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดง ข้อ 1 ห้ามเดินทางโดยพลการเด็ดขาด ต้องโทรแจ้งล่วงหน้ากับผู้ใหญ่บ้านก่อนเข้าพื้นที่ 3 วัน และต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย ถึงจะเข้าพื้นที่ตำบลท่าโรงได้ และส่งญาติของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ติดต่ออบต.ท่าโรง เพื่อพิจารณาหาพื้นที่กักกันให้อย่างเหมาะสม ข้อ 2 ก่อนเดินทางเข้าพื้นที่ หรือก่อนถึงพื้นที่ตำบลท่าโรง 1 วัน ท่านจะต้องแจ้งหรือประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน หรือแจ้งอบต.ท่าโรง เบอร์โทร 089 858 8782 เบอร์โทร 089 858 8782 เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ทำการคัดกรองแยกกลุ่มเสี่ยงตามลำดับที่เหมาะสม ข้อ 3 สำหรับผู้ที่มีผลการยืนยันติดเชื้อโควิด-19 มีความประสงค์เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี กรุณาติดต่อสายด่วน จองเตียง โรงพยาบาลวิเชียรบุรี วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ติดต่อได้ที่เบอร์ 083 219 9516 วันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ติดต่อได้ที่เบอร์ 064 003 2068 ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรง